อ่าที่เป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจใช่ไหม ตำรวจเนาะ
ตำรวจ
อ่าตำรวจก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับอ่าโยมโยมพี่ๆที่เป็นตำรวจเพื่อให้อ่าเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานพระอาจารย์จะเขียนยันนะอ่าเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมีให้เนาะ ธรรมะปัสสนะมะอะนะโมพุทธายะพุทธะเปิดโชคธรรมะเปิดโชคสังฆะเปิดโชคเปิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมานะชาลิติขอให้ไม่เจ็บไม่จนมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้หมดหนี้หมดสินมีอยู่มีกินไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนโชคดีร่ำรวยขอให้มีเงินไหลนองขอให้มีทองไหลมานะชาลิตินะมะปัสสนะมะอะนะโมพุทธายะพุทธะเปิดโชคธรรมะเปิดโชคสังฆะเปิดโชคเปิดด้วยนะโมพุทธายะมีเงินไหลนองมีทองไหลมานะชาลิติขอให้บารมีหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์ครึ่งข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าเจ้าของพระคาถาเงินล้านมาเปิดโชคเปิดลาภเปิด นะมะปัสสนะมะอะนะโมพุทธายะขอให้เงินไหลนองขอให้ทอง ก่อนพระอาจารย์เดินผ่านร้านขายโลงศพ เขาก็เลยบอกว่าพระอาจารย์อวยพรให้โยมมีลูกค้าเยอะๆหน่อยพระอาจารย์ก็เลยไม่รู้จะอวยพรยังไงนะโยมนะถ้าอวยพรให้มีลูกค้าเยอะๆก็แสดงว่าอวยพรให้คนตายเยอะๆแต่นี่พระอาจารย์เดินมาแล้วไม่รู้ฝาโลงไปไหน